ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวการ test เกมของเจ้าตัว Redmi เก้า กันนะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องราคากันสักหน่อยเพื่อนๆ Redmi เก้า เนี่ยมีจำหน่ายทั้งหมด สอง ราคานะครับ ตัวแรกเลยจะเป็นตัว แรม สาม รอม สามสิบสอง ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครื่องที่มา test วันนี้จะเป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่เราจะไป test เกมมาดูผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยละกันนะ อ่า ดูซิคะแนนการ์ดจอคะแนน ซี พี ยู เขาเป็นยังไงกันบ้าง Redmi เก้า นะฮะ ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองแสนสามพันสองร้อยหกสิบสาม คะแนน เป็นคะแนนของ ซี พี ยู สัก เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน คะแนนของการ์ดจอ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คะแนนนะครับ Redmi เก้า ตัวนี้ ซี พี ยู ใช้เป็นของ Helio จี แปดสิบ ตัวนี้ความเร็วที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ สถาปัตยกรรมการผลิตอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตร ซึ่งตัว Helio จี แปดสิบ เนี่ยเป็นการทำงานแบบ แปด core นะครับ สองหัวแรกเนี่ยเป็น สอง หัวใหญ่นั่นก็คือ Cortex เอ เจ็ดห้า นะ อีก หก หัวจะเป็น หก หัวระดับกลางๆ เพื่อนๆนั่นก็คือ Cortex เอ ห้าห้า นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมา test เกมกันนั่นก็คือเกม Free Fire แล้วก็เกม อาร์ โอ วี กันนะฮะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลอง test เกม Free Fire กันหน่อยนะครับ มาดูกันที่การปรับแต่งการตั้งค่านะ กราฟิกตัวนี้เป็นแบบขั้นสูงนะฮะ ความสว่างแบบปกตินะ frame rate สูง ตัวนี้เป็นแบบขั้นสูง Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ เราปรับแต่งการตั้งค่าคือเราเปิดสุดหมดทุกอย่างเลย แล้วก็พี่ใหญ่บันทึกหน้าจอไปด้วยนะ ตอนนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะมีในเรื่องของการ lag หรือว่ากระตุกอะไรหรือเปล่านะ ดูซิว่าเล่นเกมโอเคไหม ถ้าบันทึกหน้าจอไปด้วย เผื่อว่าหลายๆคนอยากจะเอาไป cast เกมไปด้วยอะไรแบบนี้นะ อ่า เรามากันที่เกาะสวรรค์นะครับ Redmi เก้า ตัวนี้นะฮะ ซี พี ยู ใช้เป็นของตัว Helio จี แปดสิบ นะฮะ ความเร็วที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ชิปเซ็ตขนาด สิบสอง นาโนเมตรนะฮะ ส่วนการ์ดจอจะเป็น Mali จี ห้าสอง เอ็ม ซี สอง นะเพื่อนๆ โอ้โหใครมันยิงกันแต่หัววันเนี่ยวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหใครยิงวะเนี่ย ตัวแน่อะไรเนี่ยฮะ โอ้โหต้องบอกว่าตัวละครนี่คือว่าคมกริบไปนะเพื่อนดูดิ แล้วเวลาที่เราแพนแบบเนี้ยคือเฟรมมันค่อนข้างต่อเนื่องนะมันไม่มีในเรื่องของการกระตุกเลยอ่ะดูดิเวลาที่หมุนแพนอะไรแบบเนี้ยนะแพนเร็วๆแบบเนี้ยเห็นไหม กราฟิกคือดีมาก ราคาเครื่องแค่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ คือตัวแรมสามรอมสามสิบสองเนี่ยได้ประมาณเนี้ยโอ้โหพี่ถือว่าคือคุ้มอ่ะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าเวลาวิ่งนะ เฟรมมันต่อเนื่องดีเห็นไหม ดูดิเพื่อนๆเวลาวิ่งเห็นไหมโอ้โห ภาพสวยมาก คือถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าการ์ดจอไม่ค่อยดีหรือว่า ซี พี ยู ไม่ค่อยดีเนี่ยคือมันจะไม่ได้ดู smooth ขนาดนี้เลยนะ เหลือ ยี่สิบหก คนนะครับตอนนี้ โอ้โหยิงกันเหมือนหยุด ยิงกันเหมือนจุดประทัดเลย คือแนะนำเลยนะถ้าใครหามือถือในงบประมาณไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ย คือเจ้าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีอ่ะ ใครวะเนี่ย ขึ้นสามล้อไหม บึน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  ก็โอเคนะเพื่อนนะเล่นมานี่คือลื่นมากแล้วก็ภาพสวย นะครับ เหลือสิบแปดคน จะอยู่รอดไหมเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้เรามาลอง test เกม อาร์ โอ วี กันบ้างนะฮะเพื่อนๆ ตัวนี้พี่ใหญ่ก็บันทึกหน้าจอไปด้วยนะ นี่ไง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่การปรับแต่งการตั้งค่ากันนะครับ เกม อาร์ โอ วี เนี่ย ตัวนี้ไม่สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะ Helio จี แปดสิบ นะครับ เหมือนกันเลยกับตัว Realme หก ไอ ตัวนั้นก็ไม่สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้ การตั้งค่านะครับ ภาพตัวนี้เป็น เอช ดี นะครับ การแสดงผลสูงมากนี่คือยังไม่รองรับนะการแสดงผลเนี่ยจะได้แค่ระดับสูงนะฮะ Particle เป็นแบบสูง ความไวมุมกล้องแบบสูงนะครับ โอเคประมาณนี้เพื่อนๆ เราก็ปรับได้ประมาณนี้แหละนะ เล่นกันแบบ สามสิบ frame rate นี่แหละ เดี๋ยวลองกันเลยนะครับ ไปที่ ห้าต่อห้า ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ พี่เอกเพิ่งโหลดเข้ามาใหม่นะฮะ อ้าวไปกันเพื่อนๆ
Minions will be deployed in five seconds.
สีสันของจอเนี่ยถือว่าถ้าเปิดแสงสุดนะ ถือว่ามีความสดใสมากๆ สว่างดี แต่ต้องเปิดสุดนะ <laughs> อาจจะเปลืองแบตนิดนึงเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่เร่งแสงสุดเนี่ย สีมันอาจจะเป็น drop ๆหน่อย ตอนนี้ frame rate วิ่ง สามสิบ นะ ถ้าสมมติว่าช่วงเข้าตีนี่เป็นไง เดี๋ยวมาดูกัน
First blood! You have defeated an enemy! Has been defeated.
ช่วงเข้าตีนะครับ frame rate ก็ไม่ได้ตกหรอกเพื่อนๆมันก็อยู่ที่สามสิบ
You have defeated an enemy.
frame rate นี่แหละ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ่าถล่มตายไปหนึ่งนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว
Executed.
โอ้โห โดนลุมเพื่อนๆโดนลุม ตายแน่ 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 โอ้ย เอายัง <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว หลบก่อน โอ้ยไอตัวนี้มันจะเอาให้ได้เลยเว้ย <laughs> เอ้ย เกือบแย่เพื่อนเมื่อกี้เกือบแย่ ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ สามสิบ frame rate เนี่ย
An enemy has been defeated.
อรรถรสที่ขาดหายไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของเวลาเดินผ่านหญ้าอย่างเงี้ยฮะหญ้ามันก็ไม่ได้มีการสั่นไหวอะไรเนาะเดินลุยน้ำแบบเนี้ย ก็อาจจะมีบ้างนะครับ อุ้ยโอ้โห บุกป้อมเรา อุ้ยนี่ตายไหมมึงนี่
An enemy has been defeated. Ultimate.
ถือว่าโอเคแหละเล่นดีเลยตัวนี้ เล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ สามสิบ frame rate อ้าว
Executed.
อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนแล้วอุ้ย วุดวิดอีกแล้ว <laughs> คือต้องบอกว่าถ้าจะซื้อมาเพื่อเน้นเล่นเกมนะ โอ้โห ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ดีมากเพื่อนๆ ซี พี ยู แรงการ์ดจอดีนะฮะ ลำโพงก็ดังดีด้วย คืองบ สี่พัน บาทเนี่ย Redmi เก้า เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย โอเค และนี่ก็คือรีวิวการ test เกมนะครับของตัว Redmi เก้า นะฮะ test ทั้งเกม Free Fire แล้วก็ อาร์ โอ วี ให้แล้วนะสองเกมนี้ก็เป็นเกมที่คนส่วนใหญ่เนี่ยคือเล่นกันเยอะมากเพื่อนๆ เกม Free Fire นี้ต้องบอกว่าเล่นได้ดีไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างเราปรับสุดหมดเลยนะครับ แล้วก็กราฟิก โอ้โห ภาพตัวละครนี่คือสวยมาก เวลาหมุนกระโดดอะไรแบบนี้ frame rate ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเกม อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นได้ลื่น ลื่นเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเพราะว่า สามสิบ frame rate ด้วยแหละ เพราะว่าตัวนี้มันเปิด หกสิบ frame rate ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว แรม สาม หรือว่า แรม สี่ นะครับ ต้องบอกก่อนว่า แรม สาม รอม สามสิบสอง เนี่ยมีจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นราคาอยู่ที่ สามพันแป ปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ เนี่ยมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ร้านค้าอาจจะเป็นร้านตู้หรือว่าพวกช็อปโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ ดี แท็ก วัน ทู Call True Move อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆก็ไปลองสอบถามแถวบ้านดูก่อนก็ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้ากับพี่ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรมสามหรือว่าแรมสี่ก็ลองทักมาสอบถามดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่ทิ้งลิงก์เพจร้านของพี่ใหญ่ไว้ให้ใต้คลิปนะ ชื่อร้านดีโมบายนะครับ ร้านของพี่ใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ถ้าใครอยู่ใกล้เนี่ยสามารถเข้ามาดูของจริงได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร มาลองจับลองเล่นดูก่อนถูกใจก็ค่อยซื้อไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะฮะ สวัสดีครับ